สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศครับ หาเงินหาค่ำหอบเงินหอบค่ำกลับบ้านเฮาคือเก่าครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับ ป๊าดพี่น้องจักสิเว้าคำใด พี่น้องทางโคราชผมสังเกตนะครับ ช่วงหลังๆมานี่โคราชบุรีรัมย์นี่บ่ธรรมดาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบรรยากาศช่วงหัวค่ำจนฮอดตอนนี้อะหยะพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่ไปย่ามนี้เจ้าสิไปนั่งหม่องใดคันเจ้าอยากมีหม่องนั่งหม่องยืนฟ้าวไปเด้อครับพี่น้องเด้อ FC ทุกท่าน ณตอนนี้สถานการณ์ณตอนนี้ครับบ่อยากสิเว้าให้ฟังเจ้าไปซ่าก็สิได้พุ่นละสังกะสีแตกสังกะสีขยายอะหยะคือเก่าอะหยะคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยคือหลายคักหลายเนี่ยนี่แหละครับพี่น้องความปังความดังทุกอย่างเกิดขึ้นจากอะไร นี่แหละคำว่าความรักและหัวใจทุกดวงที่มอบให้แก่หลาน้อยครับ ความปังของบอสโจที่กำลังสร้าง กับหลาน้อย สิ่งที่เกิดขึ้นที่เรากำลังดูณตอนนี้คือไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วครับพี่น้อง ของจริงก็ต้องได้รับของจริงกลับมา หัวใจที่กล้ามอบให้แก่ FC หัวใจที่กล้าสร้างเพื่อให้นายทุนทุกท่านหรือเจ้าภาพทุกท่านจ้างไป นี่แหละครับพี่น้องความจริงใจ มีจรรยาบรรณต่อเจ้าภาพ มีจรรยาบรรณต่อ FC คุณกล้าทำ FC ก็ตอบรับ แม่นบ่ครับพี่น้อง กำไรไง นี่แหละผมบอกกำไรเกิดจากอะไร นี่แหละคำว่าผู้บริหาร บริหารยังไงให้ FC ชอบ บริหารยังไงให้ FC ติดตาม หัวใจที่เขามอบให้มา มอบให้แก่สาวน้อย สาวน้อยมอบให้แก่ FC ความปังก็เลยบังเกิดครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าทุกอย่างทุกสิ่งที่จะมาโดยไม่ได้ตั้งใจครับพี่น้อง หัวใจคุณมอบให้แก่กัน ความปังก็เกิดขึ้นทันที นี่แหละครับคือความสุดยอดของวงการครับ คนเราทุกวันนี้อยู่ได้เพราะความซื่อสัตย์ คนเราทุกวันนี้อยู่ได้เพราะความจริงใจ หัวใจทุกดวงทุกท่านที่มอบให้แก่กันนี่แหละ ถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมา ลาน้อยครับบ่เคยถิ่ม FC ลาน้อยรู้ FC มาใกล้มาไกล ลาน้อย แสดงจบประมาณว่าสิญญาเขาเวทีหายแต่งตัวขึ้นรถปุ๊บบ่มีครับ สังเกตไหมเกือบทุกงาน ใช้คำว่าเกือบทุกงาน ลาน้อยมาเสร็จแล้วกับพบปะ FC ลาน้อยมาฮอดกับถ่ายรูปกับ FC ลาน้อยแซกซ่าวกับถ่ายรูปกับ FC แสดงเสร็จหลาน้อยก็มาคุยมาถ่ายรูปกับ FC แสดงว่าหลาน้อยเป็นคนแคร์ FC สุดๆ อย่ามองข้ามครับหลายท่านว่าโอ้ยหลาน้อยคือบ่ลงเวทีนี่แหละครับหลายๆท่านมาเร็วก็ได้ถ่ายก็โชคดีไปหลายๆท่านมาช้าเขายังไม่ได้ถ่ายแล้วอยากถ่ายอยากจับมืออยากมอบอะไรแก่หลาน้อยหลาน้อยก็เข้าใจตรงนี้นะ คุณเชื่อไหมว่า FC หลาน้อยนี่บ่แม่นว่าอยู่เฉพาะบริเวณนั้นโซนนั้นนะ บางท่านแต่ละงานเดินทางเป็น100 กิโล50 กิโล40 กิโลมาเพื่อเจอหลาน้อย นี่แหละคำว่าเข้าใจเข้าใจหัวใจทุกดวงที่มอบให้แก่หลาน้อย ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้ามาหาหลาน้อยหลาน้อยก็พร้อมที่จะต้อนรับ FC ทุกท่าน จริงใจมาจริงใจกลับ หัวใจแบบนี้ไม่ธรรมดา FC หลายท่านจำได้ไหมที่ผมกล่าวเบื้องต้น บอสโจจริงใจแก่ FC จริงใจแก่ผู้จ้างงานแก่นายทุนทุกท่านแม้กระทั่งเจ้าภาพหลาน้อยก็คือกันหลาน้อยเข้าใจความรู้สึกของ FC เดินทางมาเพื่อพบเจอ หลายท่านเจอแล้วฮ้องไห้หลายท่านเจอแล้วดีใจหลายท่านเจอแล้วมีความสุขหลายท่านเดินมาเพื่อมอบมาลัยหลายท่านมาเพื่อมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทำไมล่ะทำไมถึงอยากมา ก็ความน่ารักไง FC เห็นไหมครับคลิปที่แล้วที่ผมเอาลง ที่พี่ลุงลุงน้าน้าอาอาทุกท่านแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูป เขาดีใจนะ เขาอยากถ่ายอยากเจอนะเขามาทำงานทั้งคืนเขาไม่ได้ถ่ายเขาไม่ได้เจอ เพราะอะไรเพราะหน้าที่ พอเสร็จจากหน้าที่ปุ๊บเขาก็อยากถ่ายอยากเจอเพราะเขาก็ FC เขาก็อยากไปหาหลาน้อยคุณเชื่อไหมสิ่งที่เขามีโอกาสได้ไปใกล้ชิดได้ไปถ่ายนะ นั่นคือความสุขของเขาเลยนะ พี่ๆท่านหลายๆท่านที่มารักษาความปลอดภัยเขาดีใจนะ ถามว่าเขาอยากถ่ายไหมอยากถ่าย มีโอกาสไหมยากเพราะอะไรหนึ่งคุณมาทำหน้าที่สอง FC ท่านอื่นก็อยากถ่ายเราจะไปเบียด FC ท่านอื่นเพื่อไปถ่ายก็ไม่ได้นี่เมื่อเราทำหน้าที่เสร็จสุดท้ายแล้วพอมีโอกาสหลายๆท่านก็รีบมาถ่าย นี่คือความประทับใจหลาน้อยขึ้นรถแล้วหรือยังขึ้นรถแล้วทุกท่านเห็นหลาน้อยลงมาเพื่อถ่ายรูป นี่แหละครับคือความสุดยอด คนถึงได้รักไง หนึ่งคนอยากเห็นองค์หญิงสองอยากเห็นความอลังการของบอสโจที่สร้างขึ้นมา มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่น้องต่อจากนี้ไป หลายๆท่านก็สิเว้าปากต่อปากเด้เพราะช่วงแรกๆอาจจะเปิดฤดูกาลใหม่ คนยังบ่เว้าต่อกันเพราะมาทัวร์คอนเสิร์ตทัวร์ภาคกลาง ต่อจากนี้ไปคนไปเบิงคนแหงซาเด้บัดนี้ต่อไปพี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อพอเริ่มแสดงภาคอีสานหลายๆปุ๊บคนแหงเว้าแหงซาป๊าดเวทีหลายๆท่านก็บอกคือกัน นี่ไม่ใช่เวทีหมอลำนี่คือเวทีคอนเสิร์ต นี่แหละเฮ็ดจังได๋ให้พี่น้องเฮาบ่ไปนอนให้หมอลำเบิ่ง นี่แหละผมเชื่อเลยว่าคอนเซปต์ตัวนี้น่าจะเกิดขึ้นทำยังไงก็ได้ให้คนมีความสุข แสงสีเสียงให้เบิ่งฉากหลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ตามชุดตามการร้องการความรู้สึกทุกอย่างเกิดขึ้น ทำยังไงล่ะ ถึงให้ติดขนาดนี้ ทำยังไงถึงทำให้คนติดตาม ยอมรับ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะ คนเราคิดแล้ว คิดไว้อย่างดี แต่ก็มีหลายท่านคิดแล้วทำไม่ได้ แล้วก็มีหลายท่านคิดแล้วทำแล้วไม่สำเร็จ แล้วมีกี่ท่านล่ะครับ คิดแล้วทำได้สำเร็จจริง ประสบความสำเร็จจริง คุณคิดดูว่าทุกอย่างมันจะลงตัวกี่อย่างมันถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ อย่ามองว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งง่าย นี่คือเป็นสิ่งที่ยากพอสมควร ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นง่ายๆ หัวใจทุกดวงที่มอบให้แก่กัน ความสุขตรงนี้ผมมองเห็นป๊าด ดีใจครับ ป๊าด พี่น้องเฮาอะหยะ อะหยะต่อเนื่อง สังเกตบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ กระแสสื่อโซเชียลหลายๆ ช่องเสนอออกไป ผมเชื่อเลยว่าช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็จะเป็นช่องหนึ่งที่นำเสนอข้อมูลตรงนี้ นี่แหละครับ ความรักความเมตตาที่พวกเราพร้อมใจพร้อมทีมงานบ้านฮักพ่อฮักทุกท่านที่พร้อมที่จะทำงานตรงนี้ และผมก็จะพร้อมตรงนี้ พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆ เสนอไปทั่วประเทศทั่วโลก ความรักความเมตตาครับ ที่เราทำลงไปคือสิ่งที่ดี หัวใจที่ดวงที่มอบให้แก่กัน ความสุข หัวใจที่เห็นหลาน้อยมีความสุข หลาน้อยดีใจนะ เชื่อบ่คืนนี้เพิ่นสิใส่เต็มที่เด้ เพราะเพิ่นม่วนนะ เพิ่นเห็น FC ไปหลายหลายหลาย เพิ่นก็ม่วน ผมนั่งเบิ่งป๊าด อะหยะ เบิ่งไลฟ์สดครับพี่น้อง ผมก็เบิ่งไลฟ์สดคือหลายท่าน FC ทุกท่านเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาพูดหรืออะไรทุกอย่าง ผมก็นั่งเบิ่งคือหลายท่านแหละ บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ได้เม้นหรอก ผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อย ผมมีความสุขเด้ บางสิ่งบางอย่างนี่ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมก็อยากเบิ่งคือกันเด้ เพราะว่าพูดง่ายๆผมก็ FC คนหนึ่ง ติดตามสาวน้อย ติดตามหลาน้อย นี่คือความสุขครับ ผมพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งที่ดี พี่น้องอย่าลืมครับ พี่น้องอำเภอคงครับ จังหวัดโคราชครับ แลงนี้ฟ้าวไป คันเจ้าไปช้าเจ้าเห็นแต่พุ้นแล้ว เห็นแต่แสงสีเสียง ได้ไปเบิ่งเวทีอยู่ไกลครับพี่น้อง พี่น้องเฮาอะหยะแล้ว นี่แหละความรักความเมตตา คืนนี้อะหยะแน่นอน สุดท้ายท้ายสุดละครับ มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญ ชมคลิปช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเสร็จแล้วก็ไปเบิ่งคลิปถ่ายทอดสดช่องสาวน้อยต่อนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอพี่น้องเฮามีความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับผม